คุณมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะได้ยินปะ ได้ยินปะ อยากรู้ว่าได้ยินไหมตอบหน่อย ใครได้ยินเสียงปรบมือบ้าง ไม่ได้ยินเหรอไม่ใครตอบคุณเลย พัทรชัยพัทรชัยเปิดแล้วดีมากโอเคอ่ะมาพร้อมแล้วนะ พร้อมยัง ทุกคนพร้อมยังพร้อมกับการเขียนตามคำบอกแค่5คำโอ้โหเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะเนี่ยนะคะ คำที่หนึ่งมา คำที่หนึ่งคำว่าวิถาน วิถานเขียนอย่างไรอ่ะเขียนเลย นับถอยหลัง20วินาที ตอนนี้นะคะ หมดเวลาคำว่าวิถานหมดเวลาแล้วนะต่อไปคำที่สองค่ะคำว่า ศตวรรษที่แปลว่า ครบรอบ100ปีศตวรรษเขียนค่ะ ตอนนี้นะ หมดเวลา ศตวรรษหมดเวลาแล้วนะต่อไปคำที่สองนะคะคำว่า ชนละมากที่แปลว่าทางน้ำชนละมากเขียนค่ะ สำหรับคำนี้ หมดเวลาแล้วนะคะต่อไปเราไปคำที่4กันเลยนะคะคำที่4คือคำว่า โลกาภิวัตน์ ความหมายก็คือการที่แบบว่าทั่วโลกเราเนี่ยสามารถรับรู้ข่าวสารหรือว่าผลกระทบอะไรทุกอย่างคือเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วแล้วก็กว้างขวางมากๆเหมือนยุคนี้เขาเรียกว่ายุคโลกาภิวัตน์นั่นเองอ่ะเริ่มเขียนค่ะ หมดเวลาอ่ะคำสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนดูซิใครจะถูก5คำเลยหรือเปล่าเนาะอ่ะมาดูคำสุดท้ายค่ะคำที่5คำว่าอิทธิพลค่ะที่มีความหมายว่าอำนาจที่สามารถบันดาลให้ผู้อื่นคล้อยตามหรือทำตามได้นะคะหรือพวกพละกำลังนะคะอ่ะเริ่มค่ะ
คำว่าอะไรนะคะครู
อิทธิพลลูก
อิทธิพล
เห็นไหมหนูเห็นหน้าจอไหมลูกเห็นหน้าจอปะ หน้าจอคุณครูจะเขียนคำอ่านเอาไว้ ว้าว หมดเวลาแล้วนะมีใครไม่ทันหรือเปล่า มีใครไม่ทันไหม เอ้ยณรงค์ศักดิ์กับธนัทยังไม่ยอมเปิดกล้องให้ครูเลยเนี่ยพิมรดาก็ไม่ยอมเปิดเนี่ยนะ ภัทรชัยหายไปแล้วปิดกล้องไปแล้วลังสิมัน ปุญญวียังไม่เปิดกล้องเลยนะ นี่วันนี้เราเรียนเนี่ยโชคดีมากนะห้อง4เนี่ยเรียนห้องเดียวเนี่ยแต่วันศุกร์เดี๋ยวครูสอนอีก2ห้องรวมกัน นี่มีแต่ห้องเรานะเนี่ยไม่ต้องอายใครแล้วเราต้องเจอกันทุกวันพุธเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องฝึกตัวเองนะ ทำให้เป็นปกติ นะคะ เรายังต้องเรียนแบบนี้ไปอีกนานลูกนะคะอ่ะมาเตรียมเฉลย นะคะให้คะแนนตัวเองนะคะ เฉลยค่ะเขียนเองตรวจเองนักเลงพอนะคะ นักเรียนตรวจเลยค่ะคำแรกวิถานเขียนแบบนี้หรือเปล่านะคะแล้วเราจะไม่ออกเสียงว่าวิตฐานด้วยนะคำนี้ถือว่าออกเสียงแล้วมันผิดเลยนะคะต้องอ่านว่าวิถานเท่านั้นคำที่สองสตวัตนะคะใช้สอสารา ใช้รอหันด้วยสะกดด้วยสอฤาษีนะคะ
Yes.
ชลมาก คำนี้นะถ้าเกิดว่า ส่วนใหญ่ครูให้เด็กๆอ่านนะก็จะชอบออกเสียงว่าชลมาลก <laughs> มีใครออกถ้าใครเจอคำนี้แล้วอ่านชลมาลกไม่ใช่นะผิดเลยนะคะ ต้องอ่านว่าชลมากเท่านั้นโลกาภิวัตน์จำไว้สะกดวัดนี่สะกดด้วยต่อเต่านะคะสะกดด้วยต่อเต่านะคะ
Yes.
ต่อไปคำสุดท้ายคำว่าอิทธิพล นะคะใครถูกบ้างเอ่ย นะคะเดี๋ยวคุณครูค่อยขอดูคะแนนตอนก่อนที่เราจะ จบคาบนะคะนักเรียนเก็บไว้เลยนะคะ ต้องมีคนได้5เต็มแน่เลย ครูคะครูอย่าคิดเยอะค่ะนะคะหนูได้2คะแนนค่ะครูแบบนี้ไม่เอานะ <laughs> อ่ะมาต่อไป เราจะมาเข้าสู่นิทานพื้นบ้านเหมือนเดิมสัปดาห์นี้เราเรียนนิทานพื้นบ้านทั้งสัปดาห์เลยนะแล้วงานก็มีงานชิ้นเดียวด้วยถือว่าไม่ยากใช่ไหมแล้วก็บางคนส่งงานมาแล้วแต่บางคนไม่รู้ทำหรือยังนะเดี๋ยวเรามาดูนิทานพื้นบ้านกันดีกว่าทบทวนนิดหนึ่งนะคะนักเรียน เรามาทบทวนนิทานพื้นบ้านนะคะนิทานพื้นบ้านคือนิทานอะไรใครจำได้ นะใครจำได้บ้าง ใครจำได้บ้างเรียนไปแล้วแล้วครูก็ทำวิดีโอให้ดูแล้ว นะอินทิราทำหน้าแบบว่าครูคะหนูปวดหัวค่ะ <laughs> กุมขมับไปแล้ว ใช่ไหมอินทิรา ดูณัฐภูมินเมื่อกี้เป็นตุ๊กตาเต้นอยู่เลยนะจ๊ะ อ่ะนักเรียนนิทานพื้นบ้านเรามาดูกันค่ะความหมายของมันนะคะก็คือนิทานประเภทหนึ่งนะคะที่มันเล่าต่อๆกันมาไม่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นแบบจินตนาการต้องใช้จินตนาการและมีความเชื่อของชาวบ้านแฝงอยู่ในนั้นด้วยนะคะถ้านักเรียนไปหามาบางคนจะเจอเรื่องอะไรบ้างปลาบูทองกล่องข้าวน้อยข้าแม่ ห้องสี่มีอะไรมาบ้างนี่ อุ้ยปกธนันกับณัฐภูมินเต้นเหมือนกันเลยนะคะโอ้โห ถ้าทั้งห้องเต้นอย่างนี้ทั้งหมดก็คงจะฮาดีนะเนี่ยใช่ไหม แล้วมาต่อไปลักษณะของนิทานพื้นบ้านถ้านักเรียนหานิทานพื้นบ้านมาจะต้องมีลักษณะแบบนี้คือเล่าเป็นปากต่อปากจำคำนี้ไว้นะมุขปาฐะตอนม.1 เธอจะได้เรียนมันอีกครั้งหนึ่งและการเล่าเป็นร้อยแก้วไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งและบางเรื่องอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างวันนี้นะคุณครูมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งเรื่อง ในวิดีโอเมื่อวันจันทร์เธอได้ฟังเรื่องอะไรนะใครจำได้ อ่ะ อยากฟังเสียงบ้างนะนี่ใครจำได้วันจันทร์เรียนเรื่องอะไร วันจันทร์ใครได้เล่าที่คุณครูเล่าให้ฟังอ่ะถ้าใครได้ดูจำได้ไหมครูเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ไม่มีใครจำได้ ไม่มีใครจำได้เลย ฮะ ฉันก็กด เสียงซาวมั่วเหมือนกัน <laughs> อ่ะเมื่อวันจันทร์คุณครูอ่ะเล่าเรื่องเท่า ยางเท่า อะไรนะนกยางเท่า นะคะครูเล่าเรื่องนกยางเท่าให้ฟังแต่วันนี้เราจะมาฟังเรื่องนี้ค่ะ ชื่อเรื่องว่า พร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยัง เสียงหมาเห่าด้วยบู๊นะคะมาเรื่องทำไมหมากับแมวถึงไม่ถูกกัน มีใครรู้บ้างแล้วบ้านใครเลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งแมว ถ้า
ไม่ถูกกันหาเลี้ยง
ธนัทปิดไมค์ก่อนนะลูกธนัทเปิดไมค์อยู่เมื่อกี้นี้ อ่ะ
ปิดไมค์แป๊บนึง
ธนัทปิดไมค์หน่อยครับเสียงสะท้อนครับโอเคครับเก่งมากอ่ะเรื่องนี้นะคะคือทำไมหมากับแมวถึงไม่ถูกกันบางคนบอกครูบ้านหนูว่าหมากับแมวถูกกันนะ แต่ว่าโดยปกติอ่ะมันจะไม่ถูกกันนะ คือแบบไม่ใช่ว่าเจอหน้าแล้วจะมาคลอเคลียร์อะไรกันได้ไม่มีแต่ถ้ามันแบบว่าอยู่คนละบ้านยังไงมันก็จะไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันวันนี้คุณครูมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง มาเราเริ่มเลยมันเริ่มจากว่ามีตายายคู่หนึ่งเนาะบ้านเขาก็ฐานะยากจนนะ คือมีหาเช้ากินค่ำปกติแต่เขาก็เลี้ยงหมากับแมวไว้ด้วยคือตอนนั้นหมากับแมวถูกกันนะเขารักกันเพราะเขาอยู่ด้วยกัน แต่มีอยู่วันหนึ่งนะคะมีเขาเรียกว่าชายแปลกหน้า ครูเดาว่าต้องเป็นเทวดานี่แหละปลอมตัวมาคือตากับยายเนี่ยเขาเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนรักสัตว์คือเป็นคนดีอ่ะนะคะเป็นคนดีแล้ว เทวดาปลอมตัวมาอยากให้รางวัลตากับยายก็เลยบอกว่าขอข้าวกินหน่อยตากับยายเป็นไงก็สงสารใช่ไหมทั้งที่ในบ้านนะเหลือข้าวอยู่แค่ก้อนเดียวแต่ตากับยายก็ตัดสินใจว่าโอ้โหเห็นเขาหิวจังเลยก็เอาข้าวไปให้นะคะพอเอาข้าวไปให้แล้ว เทวดาก็เลยบอกว่าฉันมีของจะให้ตอนนั้นเขาปลอมตัวเป็นแบบชายผู้เร่ร่อนนะบอกว่ามีลูกแก้ววิเศษมามอบให้ ลูกแก้ววิเศษเนี้ยนะคะ สามารถนึกสิ่งใดอยากได้สิ่งใดก็ขอกับลูกแก้ววิเศษนี้ได้เลย โอ้โหใครอยากได้บ้างลูกแก้ววิเศษกับลูกแก้วสารพัดนึกใช่ไหม นะคะตากับยายก็ได้มาแล้วตากับยายเนี่ยก็เริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นมีเสื้อผ้าใหม่ๆสวยๆใส่มีข้าวปลาอาหารกินแบบไม่ต้อง ขุดเผือกขุดมันกินอีกแล้วเจ้าหมาเจ้าแมวเนี่ยนะก็พลอยสบายไปด้วย นะคะแต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะมันมีเศรษฐีอยู่แถวๆนั้นแหละเขาเห็นว่าทำไมตากับยายชีวิตเปลี่ยนไปนะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะตากับเศรษฐีคนนี้ก็เลยให้ลูกน้องไปสืบความลูกน้องก็สืบความมาได้ว่าบ้านนี้เขามีแก้วสารพัดนึกนั่นเองนะคะก็เขาก็เลยรู้สึกแบบมีความโลภนะเศรษฐีคนนี้ก็โลภมากเลยนะก็เลย ใช้อุบายค่ะไปที่บ้านของตากับยายแล้วบอกว่าฉันน่ะอยากดูลูกแก้ว เราข้ามไปนิดนึงนะคะเศรษฐีเนี่ยทำลูกแก้วนะคะอีกลูกแก้วอีกลูกหนึ่งเนี่ย ที่คล้ายๆกับแก้วสารพัดนึกอันนี้มากๆเลยนะเอาไปด้วยเพื่อจะไป สลับสับเปลี่ยนนั่นเองนะคะพอไปถึงบ้านตากับยายก็บอกขอดูลูกแก้วหน่อยอะไรเงี้ยตากับยายด้วยความซื่อ โอ้โหฉันร้องกรี๊ดเลยนะคะด้วยความซื่อเขาขอดูลูกแก้วก็เอาลูกแก้วไปให้เขาดูเศรษฐีประจวบเหมาะเลยนะหาเวลาปุ๊บเปลี่ยนลูกแก้วเลยปึ๊บนะคะเพราะฉะนั้นเศรษฐีก็ได้ลูกแก้วสารพัดนึกอันตัวจริงไปนะคะแล้วตากับยายเนี่ยก็ได้ของปลอมใช่ไหม แล้วตากับยายมารู้ทีหลังว่าอันนี้มันไม่ใช่ก็คือขออาหารขอสิ่งที่อยากได้แล้วมันไม่ได้นะคะก็เลยทำให้ตากับยายเนี่ย เสียใจมากๆเลยระหว่างนั้นนะคะหมากับแมวเขารู้เรื่องทุกอย่างเลย หมากับแมวรู้เรื่องใช่ไหมคะก็เลยตกลงกันว่าเราจะไปเอาแก้วสารพัดนึกอันเนี้ยมาให้ตากับยายให้ได้ลูกแก้ววิเศษอันเนี้ยนะคะตกคืนวันนั้นเลยค่ะ เจ้าแมวบอกว่าเจ้าหมาเจ้าอะนะดูทางเอาไว้ดูต้นทางไว้นะเราจะเข้าไปในบ้านเพื่อไปเอาลูกแก้วกลับมาให้ได้ แมวนะคะก็ค่อยๆเดินย่องเข้าไปเดินย่องเข้าไปนะคะแล้วก็ไปเจอหนูตัวหนึ่ง แล้วก็รีบตะครุบไว้เลยแล้วบอกหนูว่า เจ้าไปคาบลูกแก้วมาให้เราเราจะไว้ชีวิตเจ้าเราจะไม่งับคอเจ้า นะคะก็ เจ้าหนูนะคะก็เลยไปเอาลูกแก้วที่อยู่ในตู้เนี่ยของบ้านเศรษฐีมาให้กับแมวค่ะเขาก็ได้มาแล้วได้ลูกแก้ววิเศษมาแล้วจ้าแต่ระหว่างทางเราต้องข้ามแม่น้ำมาอีกแมวก็เลยให้เจ้าหมาเนี่ยนะ เขาเรียกอะไรนะคาบลูกแก้วเอาไว้ที่ปากแล้วก็ว่ายน้ำว่ายน้ำเพื่อจะข้ามมายังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เรื่องมันพีคมากเรื่องมันพีคจริงๆเพราะอะไรปรากฏว่ามีอุจจาระจ้า อุจจาระลอยมาเธอว่าหมาทำไง ถ้าใครรู้นิสัยของหมานะคะเขาบอกว่าหมาเนี่ยชอบทานอุจจาระมากๆพอมันเห็นใช่ไหมมันก็แบบรู้สึกอยากกินมันอ้าปากจะคาบอุจจาระจะกินอุจจาระนะคะแล้วมันก็ทำให้ลูกแก้วเนี่ยร่วงลงแม่น้ำไปนั่นเองโอ้โหเศร้าจริงๆเลยนะคะ เจ้าแมวก็แบบ ไอ้หมาเอ้ยแกนี่มันจัดเหงาจริงๆเลยใช่ไหมโหแค่นี้ก็ทำร่วงไปแล้วแมวก็เลยต้องหาวิธีนะคะไปเอาลูกแก้วที่ร่วงอยู่ในน้ำเนี่ยมาให้ได้ แมวก็เลยจับ ให้ปลาเนี่ยนะคะ ไปช่วยหาเจอด้วยนะแล้วมีปลาอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยที่มันอมลูกแก้วไว้แล้วมันไม่ยอมคายแมวบอกคายออกมาเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ยอมคายนะคะรู้ไหมแมวทำไงแมวนะคะก็เลยตบแก้มปลาตัวนั้นนะคะแล้วก็ตบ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 นะคะจึงเป็นที่มาของปลาแก้มช้ำนักเรียนรู้จักปลาแก้มช้ำไหมถ้าวันนี้ไม่รู้จักนะคะไปค้นหานะคะมันจะมีชื่อปลานี้จริงๆนะคะปลาโดนตบจนแก้มช้ำเลยนะคะแล้วก็ยอมคายลูกแก้วออกมาค่ะแมวก็เลยไม่ไว้ใจเจ้าหมาแล้วนะคะแมวก็เลยคาบเอาลูกแก้วไปให้ตากับยายเองตากับยายก็ดีใจมากๆนะแล้วก็เลี้ยงดูแมวอย่างดีเลยนะเพราะว่าแบบว่า บอกว่ารู้ว่าแมวไปเอามาให้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าเจ้าหมาเนี่ยมันไม่ได้ร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ดูแลแมวแมวได้นอนอยู่บนบ้านนะคะได้กินหัวปลาได้กินเนื้อปลาทูใช่ไหมในปัจจุบันนี้ส่วนหมาเป็นไงหมาก็นอนอยู่ใต้ถุนบ้านนั่นเองไม่ได้ขึ้นบนบ้านนะคะ แล้ววันใดที่ถ้าแมวลงมานะคะก็จะโดนเจ้าหมาเนี่ยกวดไล่ ฟัดกันอยู่นั่นแหละนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมหมากับแมวถึงไม่ถูกกันนั่นเองค่ะ จบไปแล้วกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง นักเรียนเคยฟังเรื่องนี้มาก่อนไหม อ้าวตอบเปิดไมค์ตอบคุณครูได้นะคะ เคยฟังมาก่อนไหมเอ่ย เนี่ยแล้วก็คนก็นิ่งเงียบอะนั่งนิ่งอยู่เลยไม่รู้ว่าอ้าว นักเรียน
ไม่เคย
ไม่เคย โอเคมีคนตอบแล้ววันนี้ไม่เคยแล้ววันนี้ก็ได้ยินจากคุณครูอมรรัตน์ไปแล้วนะคะโอเคถ้าเราเจอกันวันหน้าเนี่ยคุณครูก็จะหาเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกเนาะดีไหม นักเรียนคะงานเนี่ยที่คุณครูให้ไปทำนะคะก็คือว่านักเรียนไปหานิทานพื้นบ้านใช่ไหมแล้วก็มาทำเป็นนิทานหน้าเดียว มีคนส่งมาบ้างแล้วใครที่ยังทำไม่เสร็จนะคะหรืออยากจะปรึกษาคุณครูนะคะให้นักเรียนไลน์ส่วนตัวมาก็ได้หรือไลน์ในกลุ่มเลยคุณครูก็ตอบทุกครั้งอยู่แล้วเนาะจะได้ช่วยดูนะคะ งานนี้ส่งวันศุกร์นะคะส่งวันศุกร์เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งอาทิตย์เนี่ยงานชิ้นเดียวนะคะส่วนการเรียนออนไลน์วันนี้นะคะก็เป็นการทบทวนในเรื่องของนิทานพื้นบ้านแล้วก็เล่านิทานเรื่องหมากับแมวทำไมถึงไม่ถูกกันเนี่ยให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอเช็คชื่อหน่อยนะ ครูหยุดแชร์ก่อน นะคะ เช็คชื่อ